สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ใน The Mysterious Library นะครับ แมปนี้เป็นแมปผจญภัยแนว ไม่รู้ใช่ horror หรือเปล่านะ เป็นแมปเก่าแล้วประมาณตั้งแต่ปี สองห้าห้าหก แปด ปีที่แล้วนะครับหลายๆคนอาจจะเคยดูหรือเคยเล่นคนอื่นเขาเล่น เคยดูหรือเคยเล่นกันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้นที่เคยเล่น ก็แต่แต่ผมก็จำไม่ได้แหละว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คือแบบต้องผ่านตรงไหนบ้าง อันนี้ผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะครับ ที่เขาบอกว่าเดินไปตรงโซนสีแดงเพื่อดูวิธีเล่นนะครับ แล้วก็ใส่ Resource Pack หรือยัง ผมใส่แล้วนะครับ Resource Pack ตรงนี้ book bookcase บางบางบางอันนะครับ บางอันนะมันจะมีไอแบบหนังสือสีม่วงๆอย่างเงี้ย หนังสือสีม่วงๆอย่างงี้นะครับ ก็คือ ก็คือมันจะเปิดได้ มันคือ dropper แหละ แล้วก็จะมีของอยู่ในนั้นนะครับ ให้ให้หา ให้หา bookcase ไอ้ที่มีสีม่วงอย่างเงี้ยก็คือเปิดได้ที่สามารถค้นหาของได้นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือชั้นหนังสือแบบธรรมดาก็คือเปิดไม่ได้ กดที่ขวาเปิดไม่ได้นะครับ แล้วตรงนี้ Lever Switch จะสามารถเปิดประตูได้นะครับ บางประตู อันนี้คือประตูล็อกคือเปิดไม่ได้นะครับ อันนี้คือ symbol symbol ก็คือ กดปุ๊บประตูเปิดได้อย่างนี้นะครับ มี สามร้อยแปดสิบสี่ scroll ที่สามารถเก็บได้นะครับ หก หก stack คือมันจะมี scroll ให้เก็บด้วยตามทั่วๆ map นะครับ ตามกล่องตามชั้นหนังสืออะไรอย่างนี้ อันนี้อ่านกฎก่อนด้วย มีขนมปังให้ด้วย ผมเอาไปหมดเลยแล้วกัน เพราะผมเล่นคนเดียวอยู่แล้วนะครับ สวัสดีนะนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น ผมอ่านกฎเลยแล้วกันนะครับ ให้เล่นใน Peaceful แล้วก็ให้เล่นใน Adventure ด้วย ห้ามพังบล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงกระจกด้วยนะครับ แล้วก็ make sure ว่าคุณ ใส่ Resource Pack แล้ว อันนี้เป็นแนว Puzzle Challenge นะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ Horror หรอก นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น แค่นั้นแหละนะครับ กฎก็มีแค่นั้น ผมเล่นใน normal ต้องเล่น peaceful ใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับ มาแล้ว อันนี้คือประตูทางเข้า ทางเข้า ห้องสมุดนะครับ ซึ่งมันเป็นห้องสมุดที่ร้างก็คือ ที่คือโดนทิ้งแล้วนะ ไม่มีใครใช้แล้ว อันนี้คือเป็นกล่องมี scroll ด้วย มี scroll ด้วย แล้วก็มีหนังสือ หนังสือนี่เอาไว้ทำอะไร มันมีเขียนไว้อยู่ใน ในเอ หน้าเว็บของแมปเขานะว่ามันจะมีความลับอยู่ที่ต้องโยนหนังสือเข้าไป ตรงนี้ต้องมีกุญแจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเปิด ผมขอโทษ ผมขอโทษ เผื่อเผื่อทุบไง มันมันไม่เปลี่ยนให้ แต่ผมไม่ได้อยู่ใน Adventure แล้วมันจะตั้งกฎมาเพื่อ ประตูนี้เปิดได้ ตัวนี้เป็นข้างนอกนะครับ ตรงนู้นเห็นตรงนู้นด้วย ผมเผลอกดตัว C ทุกทีเลย คือเวอร์ชันเก่า อันนี้เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับ ต้องกด Control เพื่อ Zoom Optifine ตรงนี้น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ มีเตียงด้วย ตรงนู้นมีเหมือนมีกับดักอยู่ คือไม่รู้เข้าทางไหนนะ ตรงนี้เข้าได้ไหม ไม่น่าจะเข้าได้หรอก เพราะมันเป็นใยแมงมุมไง ตรงนี้ไม่มีอะไร งั้น ตรงนี้มี หัวสตีฟอยู่ ซึ่งไม่น่ามีอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นโต๊ะเคาน์เตอร์ ตรงนี้มีเลขอยู่คือหนึ่งหกเก้าสองนะครับ หนึ่งหกเก้าสองเอาไปทำอะไรได้ไม่รู้ ตรงนี้ขึ้นมาอะไรวันนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับแถวนี้ ก็ดูดิ ขึ้นจะเป็นช่วงแรกๆอยู่ไม่น่ามีอะไรหรอกนะครับ ตรงนี้มีไข่อยู่ ไข่ Library Egg Showcase คือเอาไว้โชว์เฉยๆนะครับ คือมันเป็นไข่เอาไว้โชว์ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้ทำอะไร ตรงนี้มี fact ด้วย fun fact เหรอ ปึ๊บ
Fact one. All animals except humans come
มันก็จะพูดว่า อันนี้คือมันเป็น
from eggs.
มาจาก Resource Pack นะ ครับ
Fact one.
มันไม่ใช่ Resource Pack แค่ภาพ
All animals except humans.
หยุดพูดสิ fact ที่หนึ่ง สัตว์ทุกอย่างยกเว้นมนุษย์ถูกฟักมาจากไข่นะครับ ก็คือไอ้พวกคลิปโป่ง creeper อะไรเงี้ย ก็คือมันฟักมาจากไข่หมดเลย fact ที่สอง
Fact two. Because of fact one, this leads us to believe that all animals are both monotremes and ovoviviparous.
สักอย่างหนึ่งผมไม่ต้องไปแปลมันหรอก
Fact three.
มันไม่น่ามีสำคัญอะไร เพราะมัน เป็น
Scientists are yet to discover.
เออ
Scientists are yet to discover originate these eggs just like the creation of man, just like the creation of the mystery.
<laughs> มันมันพูดซ้อนกันนั่นแหละ ดูดูดู คือมันเป็นแค่ fact เฉยๆไม่น่ามีผลอะไรกับตอนเล่นเท่าไหร่นะครับ
Fact
ตรงนี้มีห้องซอมบี้อยู่แต่เปิดไม่ได้อยู่ดีนะครับ ตรงนี้มีสกอร์อยู่ มีคะแนนแล้วก็หนังสือด้วย มันกั้นไว้ไม่รู้ห้องสมุดบ้านใครก็ทำอย่างนี้ มันเป็นคุกมากกว่าเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เปิดไม่ได้ด้วย ไม่มีอะไรให้เปิด ทางขวา ทางขวาตรงนี้ ห้องนี้เปิดได้ มีน้องเขียวอยู่ <laughs> มีน้องเขียวอยู่นี้แต่บื้มเราไม่ได้ เป็นแค่รูปนะครับ ตรงนี้ห้อง ห้อง ห้องสำหรับพนักงาน staff room เข้าไม่ได้โดนหินบังอยู่ โอเค อันนี้ผมเปิดทิ้งไว้แล้วกันนะว่าเคยสำรวจแล้ว ตรงนี้ก็ทะลุมาห้องเดิม อาชีพนี่ มันอ่านว่า archive นะครับ ไม่ใช่อาชีพ <laughs> อาชีพเฉยเลย ตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับ ห้องนี้เปิดไม่ได้อยู่ดี ทางขวานี่เปิดไม่ได้ ตรงนี้มันอาจจะมีสกอร์นะครับ เพราะชั้นหนังสือเยอะมากเลยเนี่ย ผมกดคลิกขวารัวๆแล้ว ตรงนี้เป็นประตูแบบอะไรเนี่ย The Wall ก็คือ ถ้าแปลตรงตัวคือตู้เซฟนะครับ แต่ไม่รู้ข้างในมีอะไรเหมือนกัน ทำไม่ได้แล้ว ยังเปิดไม่ได้นะครับ เริ่มมาดูฝั่งนี้ปุ๊บ ตรงนี้มีห้องเปิดได้ เปิดได้ ตรงนี้มีน้ำอยู่นะครับ อันนี้น้ำ texture เก่าคิดถึงมาก ตรงนี้มีโต๊ะอยู่ทำอะไรไม่ได้ ตรงนี้มองทะลุออกไปข้างนอกได้ด้วยนะครับ เดินมาตรงนี้ปุ๊บ ทางซ้าย ไม่มีอะไร มันออกไม่ได้ ออกไปข้างนอกไม่ได้อยู่ดีนะครับ ตรงนี้มืดๆเอ๊ะมีกล่องอยู่ มีกล่อง scroll ไหม scroll จริงด้วยเยอะเต็มเลย ได้มา สิบ สิบสี่แล้ว แล้วก็หนังสืออีก มาดูฝั่งนี้ปุ๊บนี่ไงเปิดไอ้ตรงนั้นได้ไอ้ตรง archive สกีนี้ใช่ไหม นี่ไงเปิดแล้วนะครับใช่ประตูนี้ป่ะอ๋อไม่ใช่นี้ อ๋อทะลุออกมาได้แล้วก็เข้ากลับไปไม่ได้ นี่ไงตรงนี้อาคายตรงนี้เปิดแล้วแต่ตะกี้ทางซ้ายผมยังไม่ได้เดินสำรวจเลยนะครับเนี่ยฝั่งนี้ปุ๊บเอ๊ะมีไอ้นี้อยู่มันชื่อบล็อกอะไรผมจำไม่ได้แล้ว ชื่อ จำไม่ได้แล้วตรงนี้มีพรมดำอยู่ไม่รู้ทำอะไรได้ ตัวนี้มีสกอร์อยู่มีคะแนน อันนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับ ตรงนี้มีสวิตช์สวิตช์คืออะไร เฮ้ยมีเสียงด้วยเสียงอะไร ฟึบผม เสียงมาจากแถวๆข้างหลังเนี่ย คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่เหรอ สมมติถ้าผมถ้าผมไปกดมันอีกทีอะ ผมกดมันอีกทีปุ๊บ เหมือนเดิมถ้าสมมติผมลองดูหนังสือไป นี่ไง Secret Room Unlock แล้วอันนี้คือผมได้อันหนึ่งแล้วยังเหลืออีกสองอันนะที่ว่าเป็น Secret Room แล้วก็มี scroll อยู่เต็มเลย เสียงอะไร ผมไม่ได้ปิดเสียงหลอนใช่ไหมไม่ได้ปิดจริงด้วยไม่ต้องไปปิดมันหรอก ตอนนี้น่าจะหมดแล้วแหละผมสำรวจตรงนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้ ตรงนี้มีกล่องอยู่ ขึ้นจากข้างบน จากข้างบนนะครับต้องลงมาจากข้างบนแต่ไม่รู้ ต้องมันอยู่ตรงไหน ผมไปไอห้องห้องอาร์ไคฟ์นี่ก่อน ตรงนี้มีบันไดอยู่ขอครับบอกห้ามห้ามทุบห้ามทุบบล็อกทุกอย่างเลย ตรงนี้ staff only อีกแล้วเปิดไม่ได้ ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ มีมีห้อง ไอ้ Wither Skeleton อยู่ตรงนู้นนะครับห้องนู้นน่าจะเปิดได้แต่ไม่รู้ผมจะไปยังไง ข้ามรั้วก็ไม่ได้นะครับเกม Minecraft ข้ามรั้วไม่ได้อยู่แล้วนี่ขึ้นไปไม่มีอะไร ตรงนี้มี scroll อยู่นะครับสามอัน ตรงนี้ไม่รู้เข้าไงนะตรงนี้มีสวิตช์เปิดไอ้บันไดตรงนู้นด้วยนะครับ มีพวกกล่องเพลงอะไรพวกนี้ ตรงนี้ไต่ขึ้นมา ไม่มีอะไรมีกล่องอยู่นู้นไม่รู้เอายังไงนะครับกล่องนู้นอะ ไม่รู้มันเชื่อมกับตรงไหนด้วยโอเคแล้วผมจะไปยังไง ไปเกาะใยแมงมุมตรงนู้นเหรอ ฟึบไม่ถึงเอาติดหัวตรงไหนไต่ขอบฟึบอย่างเงี้ยกระโดดสายหนังสืออย่างเงี้ย ปึ๊บมาฝั่งนี้ได้แล้วนะครับตรงนี้ของอันนี้ของตู้ของฝั่งนู้นใช่ไหม ทีนี้มีดินอยู่ด้วย นี่ไงลงมาตรง staff only ได้ มีประตูเป็นประตูอะไรล่ะ มีไอ้นี่เปิดบันไดตรงนู้นแล้วทีนี้มีกล่องอยู่กล่องนี้คือคนละกล่องกับข้างบนใช่ไหม ใช่คนละกล่องกัน มีแผ่นเพลงเพลงแมวนะเพลงแคทอันนี้ก็เพลงที่เพราะอีกอันหนึ่งเลย สมมติผมใส่อันนี้ ไม่มีอะไร ไอ้จำได้ว่าตรงนี้มันมีความลับอยู่อะไรที่อยู่เวลาใส่ อะไรสักอย่างเวลาใส่เนี่ย ก็จะมี scroll นะครับ เปิดไปนี่แหละ เพื่อความเพื่อความไม่เหงา โอเค ขึ้นมาอะไรแบบนี้ปุ๊บ ชั้นสอง ผมขอขึ้นไปดูชั้นบนสุดก่อน ชั้นบนสุด ติด <laughs> ชั้นบนสุดไม่มีอะไรนะครับ เหมือนมันโดนถล่มหมดแล้วอะชั้นบนสุดอะ เพลงพอมากปุ๊บขึ้นมาชั้นสองตรงนี้ที่มี Wither Skeleton ที่เราเห็นจากตรงนู้นนะครับ ตรงนี้น่าจะเปิดไม่ได้อยู่ดีแหละ เพราะมันเป็น เอ้ย ไปหมุนอีกโทษ เปิดไม่ได้ ต้องหา น่าจะหาสวิตช์หาสวิตช์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ห้องแถวนี้เปิดไม่ได้เลย อันนี้ลงมองไปข้างล่างได้ His Historical Journal ก็คือห้องเกี่ยวกับหนังสือประวัติศาสตร์อะไรอย่างงี้นะ มีสวิตช์อยู่ทำอะไรได้ อ๋อ เปิดไฟ นี่มีข้างนอกอยู่ด้วย แต่ขอดูข้างในก่อน เผื่อจะมีอะไรซ่อนอยู่ ผมต้องดูบนหัวด้วย เผื่อแบบจะมีสวิตช์อะไรอย่างงี้นะครับ History อยู่นี้ ไม่น่า ไม่น่ามี scroll นะแถวนี้ ถ้าผมจำได้ ไม่มีแหละนะครับ แล้วลองมาดูข้างนอกตรงนี้ ชึบ ผมกดคลิกขวารัวๆก่อน ไม่น่ามีนะแถวนี้ ไม่น่ามี ตรงหลังกล่องนี้ไม่มี กล่องนี้มี scroll นะครับ ว่าแล้วทำไมมันถึงไม่มีหนังสือเลย ผมกด control อีกแล้ว ชึบ ห้องนี้น่าจะสำรวจหมดแล้วนะครับ เปิดประตูฮะ นี่ staff only เปิดได้ นี่ไง ห้องเปิด The Vault The The Vault ข้างล่างตรงนู้นนะครับ นู่นน่ะ The Vault เปิดปุ๊บ ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินไปดู ตรงนี้คืออะไร Maintenance Staff Only เปิดไม่ได้ มีกล่องอยู่ด้วย เอื้อมได้ไหม เอื้อมไม่น่าได้นะครับ เฮ้ย มีสวิตช์ฟึบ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 ไม่มีทางหรอกเพราะมันติดรั้ว โอเค ผมลองลองไปดูไอ้ The Vault ข้างล่างแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะมี scroll นะหนังสือเยอะขนาดนี้ เนี่ย สองอันเดียวตัวนี้ห้องอะไรไม่มีเขียนบอกด้วย ห้องหนังสือไม่มี เปิดไม่ได้ ฝั่งนี้ นั่นคืออะไร มืดมืด <laughs> คิดว่าเป็นสวิตช์อะไร ตัวนี้น่าจะมีนะครับ หนังสือเยอะขนาดนี้ผมกดคลิกขวา นี่ป่ะ นี่ไง มีสาม สาม สามเท่าไหร่นะ สามร้อยกว่าๆนั่นแหละนะครับ นี่ไง ตรงนี้มีอีก ตรงนี้ไม่น่ามีแล้ว เอาไปเปิดอันเก่าอีก ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นไม่ได้เลย สองบล็อก ขึ้นไม่ได้ รู้สึกเพลงมันดับแล้ว เพลงจบ เนี่ย ตรงนี้มีห้องอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมี scroll หรือ เนี่ย ห้อง skeleton ห้องหัว skeleton นะครับ Secret File เดี๋ยวต้องไปดูว่าห้องหัว skeleton อยู่ไหน ตัวนี้มีมี scroll อยู่นะครับ นี่ไงห้อง skeleton ลงไปปุ๊บ โอ้โห scroll เต็มเลย อ๋อ ไอตรงนี้ห้องที่ผมเห็นจากข้างล่างใช่ไหมเนี่ยที่เห็นจากชั้นหนึ่งตรงนั้นนะครับเรามาดูตรงนี้มีกล่อง ข้างใต้กล่องนี้มีอะไรไหมเนี่ยนี่ไงอะไรเนี่ย หรือเป็นแค่บล็อกอะไรเฉย เฮ้ยตรงนี้มันมีอยู่เห็นไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเปิดไม่ได้นี่ไงเปิดไม่ได้ แต้มก็น่าจะไม่มีแล้วแหละนะครับ เฮ้ยตรงนี้มี ห้อง เนี่ยมีแต้มอยู่นี่อีกอันหนึ่ง แถวนี้ไม่มีแต้มแล้ว งั้นผมลงไปดูเดอะวาลแล้วกันไอชั้นนี้ผมผมน่าจะสำรวจหมดแล้วแหละนะครับเอ้ยเห็นชื่อเดอะวาลแล้วนึกถึงไอ้นั่นเลยนึกถึงไอ้ Fallout เลยนะครับออกมาตรงนี้ปุ๊บตรงไหนนะ ตรงนี้ป่ะไม่ใช่ทางซ้ายนี้ชึบ มาตรงเดอะวาลนี้อ๋อเป็นห้องสมุดใหญ่เลยเหรอ ทำไมมันหลอนแปลกๆคือห้องสมุดมันไม่ควรที่จะหลอนขนาดนี้หรือเปล่า ผมกลัวเสียงหลอนเพราะตรงกลางมันมืดไงเดี๋ยวต้องหาสกอร์ให้ละเอียดเลยแถวเนี้ย ผมกดคลิกขวาค้าง <laughs> เลยเจอ เชิบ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  แถวนี้นี่ไง สะดุ้ง <laughs> ผมคิดว่าอะไรมันมาแห่ตรงกลางนี่แหละเสียงหลอนแน่เลยตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้มีถังน้ำอยู่ด้วยลงไปเป็นน้า ผมผมลืม <laughs> สำรวจข้างบนเผลอลงมาเฉย ปึ๊บตรงนี้เป็นเหมือนเป็นท่อระบายน้ำนะครับ มีสวิตช์อยู่ ชึบตรงนี้ทะลุข้างนอกได้จำได้ อันนี้ทะลุไอ้ตรงนี้นะผมขอสำรวจให้ แน่ใจแป๊บว่ามันจะไม่มีสกอร์แล้วจริงๆ ข้างนอกนี้น่าจะไม่มีสกอร์แล้วแหละนะครับผมลงท่อน้ำแล้วกันกลับไปท่อน้ำเหมือนเดิม เลี้ยวขวามาตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้สมมติผมซูมตรงนี้เป็นสุดทางเลยนะครับ ไม่รู้ข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่า ซ้ายขวาขวาตรงนี้เลี้ยวขวามา เลี้ยวซ้ายมันมืดมืดสว่างสว่างผมเลี้ยวขวากันขวาร้ายซ้ายดี มี redstone torch อยู่นี้ไม่รู้ทำอะไรได้ เนี่ยสมมติผมลองตาม redstone torch ดู จะมีอะไรไหม มันคงไม่มีมันคงไม่มี ตัวอะไรมาแบบว่ามามาโผล่นะเฮ้ยตรงนี้มีบันได ชึบขึ้นมาเหมือนเป็นถ้ำหรืออะไรเนี่ย เป็นรกร้างมีเตียงด้วยกดนอนนอนนอนได้ทำไมทำไมเป็นเงี้ย หัวหัวผมเป็นอะไรเนี่ยสมมติผมกดนอนอีกที มันก็เป็นสมมติสงสัย ใส่ทะลุกำแพงมั้งมีสกอร์ด้วยแล้วมีหนังสือ สีทองนะครับ My last note โน้ตอันสุดท้ายคุณก็รู้ดีว่าชีวิตเนี่ยมันไม่สบายหรอกนะไม่ไม่ได้มีชีวิตที่ดีหรอกนะที่อยู่ในท่อระบายน้ำเนี่ยระบบท่อระบายน้ำเนี่ยถ้ำนี้อยู่มาตั้งแต่ปู่ของปู่ของปู่ของของฉันแล้วแหละ แล้วก็ตั้งแต่ ห้องสมุดที่สร้างขึ้นมาด้วย แล้วก็หินนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นบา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 ใครจะไปรู้ล่ะว่าที่ซ่อนของเขาเนี่ยจะเป็นหลุมศพของฉันได้ล่ะ ลงชื่อมาวิน มาวินชื่อไทยมาก ถ้าให้ผมเดานะ มีคนเคยอยู่ในนี้มามาก่อนตั้งแต่รุ่นปู่ปู่ของไอคนที่เขียนโน้ตนี้ แล้วมันก็ตายเป็นรุ่นมาหรือไม่ก็ หนีออกไปได้หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรเหลือแล้ว ตรงน้ำนี่ ไม่รู้มีอะไรนะครับ คือขึ้นไป โดนผลักออก ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไร ไม่น่ามีสวิตช์นะ สวิตช์ไม่น่าอยู่ในน้ำตรงนี้อะไรเนี่ย <laughs> มีอะไรทะลุทะลุมาด้วย ผมผมเล่นคนเดียวนอนถึงเช้าเลยไหมเนี่ย มันนอนหลับไหม เอ้ยนอนนอนถึงเช้าแล้วด้วย อ๋อ มันบังคับตอนกลางคืนนี่ มันห้ามเซตตอนเช้านะครับ แค่มันตื่นเฉยๆ ตัวนี้อะไรเนี่ย มีอะไรไหม ผมต้องก้มไปดูว่ามันโดนน้ำดึงไว้ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คือทางที่ผมขึ้นมา เอ้ยผมทุบหญ้าโทษ มันมันชินมือ คือเวลาผมหาอะไรผมชอบทุบหญ้าไง นี่อะไรเนี่ย ไม่มี ติดหัว เอาช้าคูณสองอีก ตอนนี้มันไอพวกรูเนี่ยน่าสงสัย ไม่น่ามีอะไรนะ เพราะว่าเวอร์ชันเก่ามันว่ายน้ำไม่ได้อยู่แล้ว งั้นผมลงลงไปกัน มันน่าจะมีอะไรอีกอะไรในท่อเนี้ย ตรงนี้ปุ๊บเป็นทางตัน ทางตรงนี้ผมยังไม่เคยไปใช่ไหม น่าจะไม่เคยไปนะครับ ผมเสียวมุมอะทั้งที่รู้ว่ามันเป็นเกม puzzle ไม่ใช่เกมผีนะ ตัวนี้เข้าไปปุ๊บกลับมา อันนี้น่าจะรู้กับไอ้ตรงเก่าตรงที่ผมเจอห้องลับตะกี้นี้นะครับ เฮ้ย มีมีบันไดขึ้นตรงนี้ มีบันไดขึ้นตรงนี้ มีบันไดขึ้นตรงนี้ เอ้ย ติดติดติด ติดอะไร <laughs> ติดอะไรไม่รู้นะครับ เปิดประตูตรงนี้ได้ เชิบ นี่ไง อ๋อไอ้ตรงนี้ผมข้างนอกตรงนั้นใช่ไหมเธอไปข้างนอกตรงนั้น ตรงนี้สวิตช์เปิดประตู อันนี้คือเปิดไอ้ตรงไอ้ตรงห้องหนังสือตรงนั้น งั้นในท่อน้ำน่าจะไม่มีอะไรแหละ หรือผมจะเดินสำรวจต่อดี ไม่ต้องหรอกมันหลอนเกินไป ผมจะลองไปดูไอ้ตรงนู้นนะครับ ไอ้ห้องหนังสืออะไม่รู้อยู่ไหน นี่ไง ไอ้นี้ผมเอาไปยัง เอาไปแล้ว ตรงนี้ผมกระโดดลงได้ไหม ไม่ได้ติดหัว อันนี้คือตรงไหนเนี่ย อันนี้คือตรงที่ผมเห็นตรงข้างล่างสุดเลยป่ะ ตรงจุดเริ่มอะน่าจะใช่นะครับ เนี่ย ตัวนี้คือตรงจุดเริ่ม โอเค ตัวนี้ขึ้นบันไดไปชั้นสามได้นะครับ ไม่รู้ใช่ชั้นสามเปล่า แต่ผมพูดชั้นสามไว้ก่อน ลืมนับชั้นแล้วเนี่ย ตัวนี้ เอ้ย ห้องน้องเขียว ดูดิ น่ารักไหม ห้องน้องเขียวมีห้องน้องเขียวอยู่ด้วย มีสำรวจสกงสกอร์มีอะไรไหมไม่มี ผมขึ้นขึ้นลงลงเงี้ย ตัวนี้ไม่น่ามีนะครับ ไม่น่ามีอะไรเลย ข้างนอกตรงนี้ เฮ้ย ตัวนี้มีสวิตช์เปิดประตูน้องเขียวได้ เดี๋ยวต้องไปดูมีอะไร น่าจะมี scroll แหละ รุ่นมีน้ำอะไรแปลกๆด้วย เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะครับ อ๋อ รู้แล้ว ตัวนั้นคือห้องเกิดใช่ไหม ห้องที่อ่านกฎตอนแรกเลยอะใช่ใช่ มันมีน้ำอยู่ข้างบนด้วย ห้องน้องเขียว ห้องน้องเขียว มี scroll stack ยัง ยัง มีหก stack ใช่ไหม อันนี้ผมเก็บได้เกือบสอง stack แล้ว ตอนนี้ลงมาได้ เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้อีกที เผื่อผมพลาดชั้นหนังสือ ตัวนี้คือโผล่ไหนอะ ตัวนี้คือโผล่ไหน นี่คือชั้นเดิม อ๋อ มันเปิดทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันห้องใหม่ อันนี้ห้องใหม่นี่ ผมเดี๋ยวผมขอสำรวจตรงนี้ก่อน สำรวจตรงนี้ยังไม่ครบเลย มีห้องบันไดอยู่ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ตัวนี้สมมติผมกระโดดไป ผมจะกระโดดถึงไหม ชึบ ไม่ถึง สมมติผมวิ่งอีกทีนะ ฟึบ มัน มันติดเสาเนี้ย นี่คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอลองอีกที เดี๋ยวขึ้นตรงนี้บ้าง ถึง ไม่ถึง คืออะไรเนี่ย เนี่ยถึงแล้ว ตัวนี้มีเปิดประตู ประตู <laughs> ผมจะพูดประตูกับปุ่มรวมกัน เปิด เปิดปุ่มบันไดได้นะครับ แล้วตรงนี้กระโดดขึ้นได้นะ น่าจะได้กระโดดขึ้นได้นะครับ นี่ไง มีกล่องอยู่ มี scroll เต็มเลย สอง stack แล้ว ตัวนี้ scroll อีก อ๋อไม่ใช่ แค่ book เฉยๆ โอเค ผมเดอันนี้มันเปิดจะได้ไม่ต้องอ้อมอะไรอย่างงี้นะครับ มาตรงนี้ชั้นสาม มีอะไรไหม ผมมองข้างบนเนี่ย มีกระดูกอยู่นะครับ คืออะไรเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็มีกระดูกเหมือนกัน ไอ้ไอ้ตรงนี้ก็มีกระดูก คืออะไร สมมติผมโยนหนังสือ ไม่มีอะไร แล้วสมมติถ้าผมโยนตรงเนี้ย ฟึบ ไม่ถึง ฟึบ ฮึบ ถึงแล้ว เนี่ย secret file อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ว้าว เก่งมากเลยนะที่ว่าหาได้เนี่ยเจ้าของเกมเขาซ่อนแบบเขาน่าจะคิดว่าเขาซ่อนเนียนนะครับ <laughs> คือไม่รู้นะ ผมเป็นคนชอบสำรวจเวลาเล่นเกมอะไรนะครับ ตัวนี้ไงมีอยู่ มี เสียงหลอนอีกแล้ว เสียงหลอนอีกแล้วอันนี้มีห้อง diamond อยู่เปิดไม่ได้ ห้องอะไรไม่รู้สีเขียว เปิดไม่ได้ ห้อง slime เหรอ นี้น่าจะเปิดได้สี่ประตูนะครับ ลงมองนี่ปุ๊บ อ้าว โดนขัง อันนี้คือวิธีลงมาชั้นสองแบบเร็วๆนะครับ เป็นทางลัดอะไรอย่างงี้ ห้องอาร์ไคฟ์อีกแล้วเหรอ นี่คือโยนได้ไหมเอาไม่ได้ ผมจะไปโยน scroll ใส่ใส่เฉย โทษ ไอ้นี่ไงตัวนี้โยนได้ ห้องสเกลสีดำ secret room มันลองแล้ว เดี๋ยว ห้องห้องห้อง Wither Skeleton อยู่ไหน ห้อง Wither Skeleton ข้างล่างใช่ไหม ล่างไปอีกดิ ตรงใกล้ล่างสุดเลย ผมลืมทางนะเนี่ย เนี่ย ตรงนี้นะครับ เนี่ยห้อง skeleton เปิดมาปุ๊บ ไม่รู้จะขึ้นได้ป่ะผมกลัวขึ้นไม่ได้ เนี่ยตรงนี้มีให้ไต่ขึ้นอยู่ เปิดกล่อง scroll เต็มเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะขึ้นไม่ได้นะครับ มีมีป้ายบันไดอยู่นู้น ติด โอเค ตัวนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวผมขอสำรวจดีๆก่อน เผื่อจะมีอะไรให้ โยนหนังสือเข้าไปได้ไอ้นี่ scroll เอาไม่มีโอเคขึ้นกลับมาตรงนี้ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมขอสำรวจตรงนี้ก่อน ตรงนี้ผมไม่ได้สำรวจเลยว่า เนี่ย มี มีอะไรเนี่ย Herobrine Research Study คือการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับ Herobrine นะครับ เอ้ย ผมเพิ่งกด ผมเพิ่งกด E ครั้งแรกอะเอาจริงอะ ไม่รู้ตัว สองคนนี้คนเขียนเดียวกันนะครับ The Rule Book เนี่ย กับไอ้ My Last Note นี่คือชั้นชั้นสองใช่ไหม ผมมึนทาง เฮ้ยผมขึ้นไปชั้นสามก่อน เผื่อจะเจออะไรอีก ไม่รู้ Archive Archive ตรงนี้ไม่รู้มีอะไรเปิดได้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้มันเปิดยังไง รู้สึกผมตันแล้ว นะ ข้างบนมันไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไร แล้วผมต้องไปเปิดตรงไหนอะไอห้องอาร์ไคฟตรงนั้นอะ อืม โอเค ผมว่าคลิปมันยาวแล้ว ผมปิดคลิปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาต่อ เดี๋ยว part หน้ามาหาวิธีเข้าไอห้องอาร์ไคฟนี้ไม่ไม่ มันไม่ยากหรอก แค่เดี๋ยวผมยังหาไม่เจอนะครับ ไม่มีหน้าต่างอะไรให้มองเลยนะ น่าจะเกี่ยวกับชั้นล่างแหละนะครับ ไม่เกี่ยวห้องเขียวๆอะไรพวกนี้ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยถึงจะไม่มีอะไรอยากที่จะคอมเมนต์ก็ตาม โอเค ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ